ครับมื้อนี้มาหาคลิปส่งสายเนาะครับ ให้นับหนึ่งถึงห้าเพิ่นว่าเพิ่นอยากเห็นผมบ่ค่อยส่ง หนึ่งสองสามสี่ห้า นี่เด้ หนึ่งสองสามสี่ห้า ครับมื้อนี้มาหาคลิปส่งสายเนาะครับ ให้นับหนึ่งถึงห้าเพิ่นว่าเพิ่นอยากเห็นผมบ่ค่อยส่ง ผมก็เลยสิลองเบิ่ง ถ้ากัดปุ๊บผมสินับเลยนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้บออยู่ครับ หนึ่ง หนึ่ง โอ้ยยังบ่ทันได้ส่งซ้ำโดดแล้ว เริ่มกันต่อครับ หืมบ่ถือ บ่ถือ หนึ่งสองสามสี่ห้า โอ้ยบ่อยู่ครับ <laughs> ดู สิเลียบ่มื้อนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ยคายครับ เอาละ หาวิเนาะครับเบิ่งดูมันสิมีบ่แต้มมื้อนี้ อืม บ่ถึก อืมบ่ถึก หนึ่งสองสามสี่ห้า โอ้โดดครับ ไหน บ่ถืกเด้อฮะ ว้า เป็นได้ สำเร็จบ่เนาะภารกิจพิชิตหาวิมื้อนี้เนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ยบอยู่ครับ <laughs> ตกย่ำใดขยับย่ำนั่นไม่งามไอ้ตัวนี้ นี่เอาจังใดนอย่ำใดมันสิกัดนอ นี่เด้โอ้ลืมนับ <laughs> ประมาณสามวิ <laughs> ลืมนับ โอ้ยสิบ่เฝ้าบ่เนาะบาทนี่เนาะอีพอเอ้ย เอ๊บ เอ้ย ขยับลายดอก เอ้ย ลืมนับซ้ำ จังหาเอาไหมครับ ลืมนับให้เพิ่นซ้ำประมาณสามวีหนึ่งลดขั้นลงไปหนึ่งสองสามหมวดเลยครับ นี่ครับเม็ดมะขามสีขาว ภารกิจ ห้าวิ <laughs> ลองเบิ่งครับนี่สำเร็จบ่ ไปครับ ตามต่อตามงานนี้นะครับกบยางไทภู สุดยอดครับ ครับมาต่อภารกิจห้าวิครับ โอ้หนามีโตพังพวดออกมาบุบจ้ะ หนึ่งสองสามสี่ห้า เอ้าอยู่ อยู่ด้วย <laughs> โอ้โห เออส่งสายได้มันก็อยู่อีหลีว่า เอาละ ภารกิจพิชิตห้าวินะครับ เรียบร้อยเมื่อนี้ โอ้ยเดี๋ยวพับกล้องนะครับ เออนี่นี่นี่ โอ้ยตะเบนครับ เดี๋ยว ขอนั่งเว่ารอๆหน่อยหน่อย ครับ นับหาวีเลยนะครับหาหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วยังวัดนะครับ <laughs> นี่ครับโอ้เต็มปากเลยเม็ดมะขาม สองจุดห้า เซน เต็มเต็มครับ ภารกิจส่งสายหาวิ <laughs> สำเร็จครับ โอ้ยเจ้าก็เฮ็ดบาปผมคักโพดสัวสิได้ตัว วัดวืดวัดเว้าอยู่ จักโดดจักหยังเนาะ เอาอยากเห็นกะเฮ็ดให้เบิ่งครับหาวิ ฝากผลงานนี้นะครับกบยางไทภู สุดยอดครับ